อันนี้คือ เลือกรอยแบ่ง นะครับรอยแบ่งกลางที่ คิดว่า ห่างนะครับรอยแบ่งกลางห่างน้อยสุด นะครับเส้นที่มันห่างน้อยสุดนี่รอยแบ่งกลาง เลือกแผ่นที่ลูกค้าส่งมาให้ เทสนะครับ ความห่างของรอยแบ่งกลางคือแทบจะไม่มีเลย อันนี้เป็นฟิล์มใส แล้วเวลากดนะ กดให้มัน นะครับรอยเส้นแบ่งกลาง แล้วเวลากดให้มันชิดแบบนี้ นะครับ ชิดจนเกือบจะอยู่บนเส้นแบ่งกลางเลยนะครับแล้วก็กดน้ำหนักมือ ให้มันระนาบแล้วก็ขนานนะครับ กับเส้นแบ่งนะครับให้ชิดมากที่สุดนะครับ อย่าให้เลยไปนะครับแล้วก็กดน้ำหนักมือลงมานิดนึง แล้วก็ยกฟิล์มขึ้นมานะครับ อันนี้ พอด้านที่2ก็ออกเฉียงนิดนึงนะครับยกขึ้นมาโยก เพื่อ วกเก็บ อากาศนะครับตรงสำหรับเส้นแบ่งกลาง เก็บแบบเฉียงเสร็จปั๊บพอมันสุดแล้วก็รีดไปแบบนี้เลย นะครับแล้วก็เก็บ งานให้เรียบร้อย นะครับ รีดลมเส้นแบ่งกลาง ให้เรียบร้อย นะครับ อันนี้ก็คือมีขนนะครับ เพราะว่าเก็บไม่หมด นะครับ ขนตรงนี้นะครับ เก็บไม่หมด นะครับ เก็บไม่หมด แล้วปลายตัวนี้ก็คือไม่ได้เน้น เดี๋ยวเราเก็บขอบได้ นี่ก็คือเลือกเส้นแบ่งกลางที่น้อยสุดนะครับ เวลาเรามองจากตัวฟิล์มที่ลูกค้าส่งมาให้